ได้มาร่วมกิจกรรมตาม โครงการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ซึ่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา ได้จัดกิจกรรม พัฒนาศักยภาพวงซอพื้นบ้าน ขึ้นมา อันนี้ก็เป็น โครงการเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริม เพราะว่า วงซอหรือ เป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของพะเยา ที่สำคัญอย่างหนึ่ง มันเริ่มจะหดหายไปทุกที การที่ได้ฟื้นฟู ให้มีการสืบทอด ด้วยการเชิญวิทยากรที่เป็นป่อครูแม่ครู ที่เป็นจ้างซอ มาจากในพื้นที่จังหวัดพะเยา ก็ดีหรือว่า เชิญมาจากต่างจังหวัดก็ดี ก็จะเป็นการซึมซับ วัฒนธรรมอย่างหนึ่งมรดกที่มีคุณค่า เพื่อให้ ส่งไปถึงลูกหลาน ศิลปวัฒนธรรมแขนงหนึ่งก็คือวงซอมันจะได้บ่หดหายไปจาก บ้านเฮานะครับ ก็อยากจะฝากเยาวชนทั้งหลาย ว่าสิ่งหมู่นี้มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เป็นภูมิปัญญาที่เลิศล้ำของบ้านเฮาน่าจะช่วยกันซึมซับสืบทอด เพื่อให้มันจรรโลงคงอยู่ สืบไปในอนาคตครับ